นากาทานิพอใจไฟต์รวมแชมป์ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดนั้นจุนโตะ นากาทานิ แชมป์โลก WBC ในรุ่นแบนตัมเวทได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่า เขามีความพอใจเป็นอย่างมาก ที่ทางเรียวสุเกะนิชิดะ นักชกเพื่อนร่วมชาติเจ้าของแชมป์ IBF ในรุ่นเดียวกัน ยอมรับตกลงที่จะขึ้นชกล้มแชมป์กับเขา ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ที่อาริอาเกะคอลิเซียม ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทางนาคาทานิเขาได้กล่าวว่า การที่มีแชมป์โลกรับคำท้าของผม ถือเป็นเรื่องที่น่าพอใจมาก มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นเช่นนั้น เนื่องจากผมไม่สามารถดึงแชมป์คนอื่นๆ ขึ้นสังเวียนได้เลย ทั้งในรุ่นฟลายเวทและจูเนียร์แบนตัมเวท นาคาทานิยังได้กล่าวถึงนิชิดะคู่ชกของเขาว่า ผมรู้ว่าเขาเตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อชัยชนะในการชกในครั้งนี้ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับผมที่ต้องเตรียมตัวให้หนักขึ้นสำหรับนิชิดะ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากที่สุด และเพื่อให้แน่ใจว่าผมจะได้รับชัยชนะสำหรับทางนากาทานิเขาสามารถปรับตัวเข้ากับพิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ได้ดี ซึ่งเป็นน้ำหนักที่เขายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องยาก แม้ว่าทางนาคาทานิจะสูงผิดปกติสำหรับรุ่นนี้ก็ตาม การชกครั้งต่อไปกับทางนิชิดะเป็นไฟท์ที่ 5 ของเขาในรุ่นแบนตัมเวทแล้ว นับตั้งแต่ที่เขาสามารถเอาชนะอเล็กซานโด ซานเตียโกในยกที่ 6 เพื่อคว้าแชมป์ WBC เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ที่สนามกีฬาโคคุงิกัง ในกรุงโตเกียวสำหรับชัยชนะครั้งล่าสุดของเขาคือการน็อกเดวิด เควลล่าที่ไม่เคยแพ้ใครในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ที่สนามกีฬาอาริอาเกะที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งในไฟต์นั้นนิชิดะก็เข้าร่วมชมการแข่งขัน และร่วมกับนาคาทานิบนสังเวียน เพื่อยอมรับคำท้าที่เป็นมิตรกับทางจุนโตะ นากาทานินั่นเอง